หน้าดูเรียว ดูยกขึ้นทันที โดยไม่ต้องศัลยกรรมเลยค่ะ เจ็บน้อยไม่ต้องพักฟื้น
วันนี้มาทำร้อยไหมที่ Choo clinic ค่ะ นี่ก็คือหลังทำนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่ากรอบหน้าชัดขึ้น โดยก่อนทำนะคะ ดูจากรูปได้เลยว่าหนูมีปัญหาที่รูปหน้าไม่ชัดถ่ายรูปไม่ค่อยสวย ก็เลยอยากหน้าเรียวขึ้นค่ะ
ตอนทำจะรู้สึกเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาค่ะ แต่หลังจากนั้นสบายมากเลย ไม่รู้สึกเกร็ง ได้ยินเสียงกึกกึกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังยกไปหนึ่งข้างเห็นความแตกต่างเลยค่ะ หน้ายกขึ้นทันทีกรอบหน้าชัดเจนเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ ยกกระชับแล้วก็ช่วยให้หน้าเรียวขึ้น ใครสนใจนะคะ มาได้ที่ Choo clinic เลยค่ะ